สวัสดีครับ พบกับช่างเอ๋ทำได้นะครับ คลิปนี้ก็จะมา ที่จริงติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ชุดบ้านสวนในงบ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็จะมี ให้นะครับ มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สองแผ่นนะครับ รวมกันก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็สาย พี วี เบอร์สี่นะครับ พร้อมหัวแจ็ค เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ก็ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ อันนี้ นี่ครับ เจ้าของบ้านนะครับ บ้านสวนในสวนยางนะครับ จากไร่ก็ สวนยางกี่ไร่ครับผม
สามสิบ สามสิบไร่
คุณลุงอะไรครับ คุณลุง
ลุงตาโหน
ตาเหนาะนะครับ
ลุงโหน
แต่ก่อนก็มาดูระบบเดิมของแกก่อนนะครับ ระบบเดิม ติดตั้งไปกี่ปีแล้วนะ หมื่นเจ็ดนะครับ ตาเหนาะ
ประมาณโอ้ตั้งแต่ หัวนานเหมือนกันนะ
อืม
ตั้งแต่ของทักษิณนั่นแหละ
อ่า
พอ
ก่อนก่อนหลังๆทักษิณนะ
ครับหลังทักษิณ
อ่า ตัวนี้เขาก็จะมีแบตเตอรี่ให้ลูกหนึ่ง มีแผงให้แผงหนึ่งก็สามร้อยวัตต์นะครับ มี charger อ่ามี อ่าตัวนี้อินเวอร์เตอร์เปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ตกหมื่นเจ็ดเลยนะครับ อ่ามาดูของช่างเอ๋สองหมื่นห้ามัน ตัวนี้ใช้ พัดลมก็ไม่ถึงคืน ตู้เย็นนี่ไม่ได้นะครับ สว่านหินเจียก็พอได้นะครับ แต่ไม่ดี อ่าส่วนชุดนี้นะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ อ่าก็จะมีนะครับที่เห็นเห็นนี่ก็ ก็จะมีอินเวอร์เตอร์ สามพันห้าร้อย วัตต์ ตัวนี้โมเรียบร้อยนะครับ โมเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน power MOSFET ไป แปด ตัวนะครับ เมื่อสักครู่ อ่าเพิ่ม กำลังวัตต์ให้สูงขึ้นนะครับ ให้ทนให้ทนขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็จะมี เอ็ม พี พี ที Charger หกสิบ แอมป์นะครับ มีเบรกเกอร์ฟันพระ เอ่อกันฟ้าผ่านะครับ อันนี้ ลุงนอนี่ต้องการติดสไตล์นี้นะครับ เพื่อนๆ ติดสไตล์นี้ดูเลยง่ายดูง่ายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็มีแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ตัวนี้เป็นลิเธียมฟอสเฟต ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เป็นระบบ ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เราสามารถอัพแผงขึ้นได้อีกนะครับ เอาแผงมาขนานกันข้างละสองนะครับ สามารถอัพได้นะครับ แต่ตัวนี้สำหรับนี้ก็โอเคนะครับ ตัวนี้ก็มีตู้เย็นหนึ่งเครื่องนะครับ เสียบ ยี่สิบสี่ ชั่ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีสว่านหินเจีย อ่า เดี๋ยวตานลองให้ดูหน่อยครับ
อะไร
เนี่ยเครื่องเจีย ที่กะทิ อ่าครับ เอาสว่านให้ดูครับ อ่าตอนนี้ก็ เปิดไฟแล้วก็ตู้เย็นนะครับ เย็นฉ่ำนะครับ อ่าได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ อ่า บ้านสวนหลังนี้ไม่มีไฟฟ้าเข้านะครับ เป็น โซลาร์เซลล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูนะครับเปิดหลอดไฟอ่า ก็จะมีอะไรอีกเนาะไปดูไปดูตู้เย็นนะครับตอนเนาะ ไปดูตู้เย็นนะครับอ่าส่วน ไฟ ส่องสว่างกลางคืนนี่แกจะใช้ระบบเดิมนะครับ เอาไว้เอาไว้ส่องสว่างชาร์จหัวโคมนะครับ แต่ตัวนี้ที่จริงมันก็เหลือๆนะครับกำลังไฟ นึ่งข้าวสบายนะครับตอนนอนนะนึ่งข้าว
ได้
ได้สบายนะครับเนาะเอามาดูด้านล่างนะครับ
หุงข้าวได้
หุงข้าว
ตู้เย็นหนึ่งหลัง
อันนี้ชั้นสองตู้เย็นหนึ่งหลังขนาด ห้าจุดสอง คิว อันนี้เป็นตู้เย็นเฉพาะนะครับสำหรับใช้ในโซลาร์เซลล์นะครับ อ่ามาดูความเย็นนะครับ อ่าตัวนี้เป็นไอน้ำแข็งเย็นฉ่ำเลยนะครับ น้ำเย็นมาก
อะไรกันเราจะ
อ่าอยู่ในไร่ในป่าไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าตู้ ระบบมันจะล่มนะครับ ระบบนี้ใช้ได้กับตู้เย็นนะครับ อ่าตู้เย็นพัดลมนะตอนเราเปิดพัดลม ให้ดูอีกครับ
อะไรกัน
อ่า พัดลมนะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ pure sine wave นะครับอ่า มาให้ช่างเอโม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ก็จะทนกระแสได้เยอะขึ้นนะครับ มาแรกๆก็ทนกระแสไม่ได้ก็มีการระเบิดนะครับ ของ power MOSFET นะครับ อ่าส่วนไฟตัวนี้ก็ใช้อะไร
ใช้อีกอันหนึ่ง
ก็คืองบสองหมื่นห้านะครับ จบจริงๆนะครับตอนเนาะ
ครับ
ใครสนใจมีเบอร์โทรไหมเบอร์ถาม โทรมาสอบถามมันใช้ได้จริงไหม
ศูนย์หกสี่ห้าสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองแปด
ครับสองหมื่นห้าจบจริงครับ
จบจริง
อ่าหินเจียนะครับ เจียใบมีด ใบตัดหญ้านะครับ นึ่งข้าวหุงข้าว ตอนนี้เครื่องซักผ้ายังไม่มา
ยังไม่มา
จะไปซื้ออยู่เนาะเอาเครื่องซักผ้าอะไรก็ได้นะครับ
จะไปซื้ออยู่
ไม่จำเป็นต้องให้สั่งให้ไปเอาเครื่องซักผ้าอัตโนมัติก็ได้นะครับ
ครับครับ
อ่า ระบบน้ำเป็นยังไงตะเนาะต่อยัง
ยังครับ
อ่า
ยังไม่ได้ต่อ
ระบบน้ำยังไม่ต่อนะครับ เดี๋ยวช่างอีจะมาดูแลให้ นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สองหมื่นห้าพัน ทำได้จริงเนาะตะเนาะเนาะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับผม